อ้าวอ้าว
มาไหม
ไม่ก็มันไม่
เรียนไม่รักหนูเหรอ
จะดูเลยเราผิดกฎ เดี๋ยวก็โดนไอ้นี่อีกหรอกไม่คอมเมนต์
หนูร้องเพลงนี้เหรอ
เปล่าทำให้จะทำให้
ไม่พี่ออฟรู้แล้ว
ตอนซื้อแพง
มาจากใคร
นะฮะ
คนนั้นหายไปไหนสัญญาเมื่อสายัน ไปเป็นดาวเรืองดาวโรย
อ๋อ
รออีกสักพักหนึ่งจะเจอเขา เขาจะกลับนาเหมือนเรา
แล้วก็โดนเรียกว่าอีหมาดาว
ใช่แต่ตอนนั้นเราก็เรียกเขาว่าอีหมาดาวโรยแล้ว
ไปกันเถอะ
เธอไปลองแทนร้องไทยแม่
มีช่วงแบบหวานมีช่วง
ใช่แต่พอขึ้นไปแล้วมันก็
มันเป็นมันเป็นเพราะว่าคนแรกด้วยปะ
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว เพราะว่านิวนิวเป็นคนทำสมาธิ
วันนั้นมันยังไงอะ
คือนิวเหมือนกันนิวรู้อยู่แล้วว่านิวเป็นคนแรกแต่ใจมันไม่พร้อม เนี่ย
เพราะ
มันผิดที่หนูเอง
ไม่ไม่ไม่เชื่อในเพลงหรือว่ายังไง
ไม่ไม่เชื่อในเพลงไหมเชื่อในเพลงค่ะ แต่ว่า คือมัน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 
แต่ไม่เชื่อว่าจะหวานได้ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เหรอ
มันไม่เชื่อในความร้อง
นั่นน่ะดิเนี่ยเป็นนิสัยของเราที่ต้องผ่านไปเหมือนกันเหมือนช่วงหนึ่งที่นิวบอกว่าที่ช่วงหนึ่งนิวไม่เต้นเลย แล้วพอพอเชื่อปุ๊บมาเต้นแล้วมันโอ้โหแม่งเป็นอีกคนหนึ่งอะเหมือนเล่นละครถ้าเรื่องนี้ฉันเชื่อฉันจะเล่นมันก็ไม่ได้ ถ้าเราต้องแบบต้องเป็นมืออาชีพ
หนูรู้สึกแย่มากกับ แล้วฉันจะไปถึงมืออาชีพไหมเนี่ยวีคที่แล้วแบบว่า
นิวต้องอย่างนั้นวิธีแก้ก็คือต้องแบบฟังเพลงทุกแนวทุกอย่างเล่น คือกระหน่ำกับมัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงนี้นิวเคยร้องมาแล้วมันเคยล้มไงค่ะแล้วพอมันได้กลับมาแล้วมันแบบ
เคยล้มยังไงอ่ะ
คือเคยไปประกวดแล้วมันไม่ได้ แต่ก็จริงๆมันก็ไม่ได้น่าซีเรียสอะไรไงแต่คือแบบว่าเหมือนกับ
มันเริ่มมันมีจุดด่างบางอย่างใช่ไหมที่ signature เอาไว้
ใช่แล้วมันมันเป็นไม่รู้สิแต่เพลงอื่นที่เคยล้มมาก็ไม่ค่อยรู้สึกแต่พอมาเพลงนี้มันอาจจะเป็นเพราะด้วยดนตรีที่มัน
แต่ไม่ยอมไปอยู่กับที่เราตีความกันไว้
อืม
ดันไปคิดเรื่อง
ชอบจริงๆชอบที่ครูนะแล้วก็ แต่พอเวลาออกมาร้องมันไม่
มันยังไม่ถึงเลยนะวันนั้นน่ะ
ไม่
ฟังแล้วยังไม่ถึง
มันมันมันมองได้เลยว่ามีความกังวลอะไรอย่างเงี้ย
มาก
มากหนู
กังวล
หนูบอกเลยไม่ใช่เพราะคนแรกไม่ใช่เพราะร่างกายไม่พร้อม
เพราะว่า สนุกนะจะเป็นแบบสัปดาห์นั้นโอ้ยสนุก
เพราะว่า
สัปดาห์เต้นน่ะ สัปดาห์เต้นสัปดาห์ก่อนหน้าเต้นก็สนุก มันอยากมีความรู้สึกอยากทำอันนี้ไม่มี
ไม่มีแบบว่า คือตอนแรกหนูคิดว่าหนูก็คิดเหมือนที่ทุกคนคิดว่าหนูขึ้นเวทีแล้วมันจะมีแรงอะไรให้หนู แต่พอแบบว่า
แต่อาจจะต้องฝึกว่าเนี่ยที่ครูเกดเตือนบางทีแอบแกล้งเตือนว่าหน้าที่ต้องเป็นหน้าที่ว่ะ
อืม
ตอนนี้เรียนว่ะนิวตี้ไม่ใช่กิน ตอนนี้นิวตี้ต้องแสดงแล้วว่ะ แม้ว่า ยังไงก็ตามหนูต้องขึ้นไปแสดง
จริงๆ
อยากแสดง
หนูเห็นหนูรู้แบบว่าทุก week หนูจะเป็นคนที่ปล่อยทุกอย่างไว้แล้วหนูก็จะแบบ
เออ
ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า week นี้มันแบบมันตัดไม่ได้แล้วมันแบบอุ้ยมันเสียความรู้สึกกับตัวเองมากเลยอะของกูแบบว่าทำไมมันถึงไม่เหมือน week อื่นทำไมมันถึงแบบตกมาได้ขนาดนี้
แต่อย่าให้อยู่นานนะ พอละวันพรุ่งนี้แล้วจบ มันผ่านไปแล้วแล้วกลับไปแก้ สิ่งที่จะแก้ก็คือวันเสาร์นี้กับเพลงนี้เว้ย
อันนี้อันนี้ก็โอเคค่ะคือแบบว่า
แล้วแม่เลือกให้แกต้องคิดแบบนี้
แล้วมัน
แม่เลือกให้ หนูต้องคิด
หนูแบบร้อง week นั้นเสร็จแล้วหนูเข้าไปหลังเวทีหนูก็ร้องไห้เลยอะคือแบบหนูแค้นตัวเองอะ
รู้สึก
หนูแค้นตัวเอง
แต่ว่าหนูมาแค้นเอาไอ้เพลงนี้ไง
แบบ เพลงรวมไงหนูก็แบบ
อันเนี้ยดี
แค้นมากแบบ
แต่เพลงรวมเนี่ยแบบเออรู้เลยว่าดิวตี้แบบใช่แล้ว
เป็นอย่าง อะไร มาละมาละ
เพราะว่าเมื่อกี้ฉันบอกว่าไม่ยังไม่ได้อะ
แต่ทุกคนจะคิดว่าหนูแบบพอขึ้นคนแรกแบบไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าหนูคิดหนูคิดทุก week อะค่ะไม่ใช่เพราะว่าหนูหนูเป็นคนที่แบบเตรียมพร้อมตลอดอะว่าจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูอ่ะเป็นนิสัยว่าถ้าไม่เอาไม่ชอบอะไรก็ไม่อยากทำ
เออ
หนูไม่ชอบอะไรหนูปฏิเสธเลย แต่บางทีเนี่ยแหละต้องฝึกอะ
แต่เพลงเพลงที่ผ่านมาเพลงที่ถึงเธอทุกทีก็ก็เป็นผู้หญิงเซ็กซี่ผู้หญิงมั่นๆหนูก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นตัวหนูนะแต่แบบหนูหนูมีความตอนหนูว่าไม่ได้ fail กับเรื่องเพลงหรอกค่ะแต่คือแบบหนู fail กับคำร้องที่หนูว่าหนูจะดีไซน์มันออกมาไงคือแบบว่าหนูร้องโอ้วันละฟ้าแล้วหนูแบบ
ที่ตัวเอง fail วันนั้นก็ใช่ไหม
ก็เพราะว่าแบบจะพอร้องเบาไปแล้วก็ร้องเหมือนแบบนิ่งไป แล้วก็แบบ
เลย
ไม่เข้าใจกับดนตรีอะค่ะ มากกว่าไม่ได้ไม่เข้าใจกับความหมายหรอกแต่ไม่เข้าใจกับดนตรีก็เลยแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เลยแบบไปเลยไป
ใช่เราไม่พร้อมอะไรเงี้ย
ไม่พอใจ มันไม่พอใจตั้งแต่ต้น
มันไม่พอใจตัวเองอะ
ใช่
ก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกด้วย
อืม
แล้วก็อันหนึ่งที่ต้องฝึกคือ
ทั้ง week เลย
ต้องฝึกต้องฝึกแสดงบทบาทกับคนอื่น อาจจะ acting อาจจะช่วย เวลาที่ต้องเจอตัวละครที่ไม่เคยคาดคิด
เออหนู หนูเป็นคนอย่างนี้จริงๆว่าเวลาแบบ
เวลาไปเจอคนที่ไม่ไม่รู้จัก ก็จะไม่รู้เล่นยังไง เนี่ยต้องฝึกด้วย
แต่หนูจะเป็นคนที่แบบว่า กอดเนี่ยคนอื่นเขาจะชอบกอดกันเลยหนูก็จะชอบแบบห่างๆมัน
ยังถ้ายังไม่ feel ก็จะไม่กอด
จะไม่อะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นอย่างเงี้ย
คุณนิวตี้สวัสดีค่ะ
กลับบ้านดีนะคะ
โอ้ยเปล่า
ไม่ไปค่ะใครบอกจะไป ไม่ไปกินอีกแล้วกินอีกแล้วอ่ะตอนกลางวันกินน้อยนะไม่ไม่กินเยอะๆตอนเย็นสองหน้าอ่า
ไปดูสองคนแม่เซ็กซี่กัน ท่านี้จะทำมาปะโอ๊ยไปไหนแล้ววะ
รถเบนซ์จอดข้างนอก
พี่พี รถเบนซ์หมายถึงรถสีเขียวที่เป็นรถรถเมล์ใช่เปล่า
ไม่ใช่
เกี่ยวก็ไหนมาเนี่ย
ของพี่แม่ว่าอะไรนะ
พี่พบเหรอ
เพลงอะไรนะ
อ๋อ
โอ้ยเพลงนี้แบบแม่ล้วนๆเลยอ่ะ
ครูมีพระคุณอ่ะ
เมื่อกี้เจอ
เมื่อวานครูรับปริญญาปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์กับครูเปีย
อ้าวเหรอ
ดีใจด้วยนะคะ
จบแล้วเดี๋ยวจะเรียนต่อด็อกเตอร์แล้ว
เรื่องการแสดงเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าเรียนอะไร กำลังดูอยู่
อันนี้คือครูซอจบวารสารศาสตร์
ครูจบบริหารวัฒนธรรมค่ะ นี่ครูเก๋ซื้อให้ซื้อเต้าเจี้ยว
เออหาชื่อชื่อไอ้นั่นอะอะไรนะ
ในเด็กถามว่าเต้าเจี้ยว
ชวนว่าเราไปงานรับปริญญา
เต้าเจี้ยวมาจากครูเก๋
ชวนเราจะออกไปไง
ครูซ้อมแม่ชวนว่าเราไป
ไปงาน
รับปริญญา
จะไป
เฮียจะออกไปเหรอ เฮียจะออกไปเหรอ
อยากออกแล้วเหรอป้า
ไม่เฮียแค่แค่ติดไปแล้วให้เขากลับมาส่ง
เต้าเจี้ยว อันนี้เต้าหู้ ไปแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะเดินทางดีๆนะคะเล่นกันแต่ดีให้จบ
คุยเพลงนี้ มันแบบ
เล่นกันแต่ดี
เรื่องเล่า
จ้ะ ทำดี
ธนาคาร
ก็ฉันบอกแล้วว่า ฉันบอกแล้วว่า โอ๊ยเมาวะบอกแล้วว่าดาวเรืองดาวโรยอยู่ด้วยกัน
กลับคนรองก็คือแบบที่
ไปเล่นกันเศรษฐีกัน
พุ่มพงดวงจังดวง แกแกด้วย
โอ้จะมา
พุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์
ทำอะไร จะมาประกอบ
สวัสดีค่ะกลับไปดี
ใช่ สวัสดีค่ะ
ร้อนดีกว่า
Congratulations ครับ
ไปเลยเข้าที่
เมาแล้วนี่เมา
ไปไป
เออเชิญเชิญเชิญ
ขอโทษ เจ็บพี่ออฟไปเป็นธนาคารไปเล่นไป
เชิญเชิญ
เฮ้ยเปลี่ยนธนาคารเถอะวะเอานี่เหอะ
จากน้องสาม